เอาเลยเคี่ยวมาต่อกันเลยฮะจะได้ ไขควงอันใหม่มาแล้วนะฮะ เจาะอีก ตรงปะเนี่ย ถ้าไม่ตรงเนี่ยอาจจะแบบ ไม่แข็งแรงนะฮะ ปัดแขนซ้ายทีขวาทีนะครับ ปวดแขนแล้วนะครับ <laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จสักที โอ้ ได้อยู่ฮะ มามุมนี้สุดท้ายเลย ได้ไหมเนี่ย หนาอยู่มั้ง ความจริงเราใส่แค่ดอกเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยกลัวไม่แข็งแรงนะฮะ กะจะใส่อันละสองอันละสอง นะครับ ซึ่ง <laughs> ปวดแขนแล้วนะครับ จะไหวไหมเนาะ มีแต่สกรูนะฮะ ซึ่งสกรูจะหมดแล้วต้องไปเอามาเพิ่มนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยนะฮะ แล้วผมจะใส่ด้านข้างนี้ฮะสักดอกหนึ่ง ก็พอแล้วมั้งหรือสองดอกสองดอกแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ไม่ใส่ดีกว่าเพราะจะใส่ตรงนี้แทนนะฮะ <laughs> ปวดแขนไงปวดแขนนะครับ ว้าวแข็งแรงเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยว ต้องไปเอามาเพิ่มนะฮะ <coughs> อีกกี่ดอกดี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะฮะ14ดอกนะครับ เดี๋ยวเจอกัน เอาฮะ ได้มาแล้วครับ14ดอก ไม่น่าจะพลาดนะครับ เจาะเลยฮะ เอาที่ใกล้ๆก่อนเลย ว้า ทางคุณหน่อยไหม ลองหน่อยไหม มา เอาเลยครับตรงนี้เลยฮะ
ช้าๆได้ไหม
ได้ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเอาข้อลงไปให้ จัดไป นะครับมีตัวช่วยนะครับวันนี้ มันไม่ไหวจริง <laughs> นั่นแหละ
ไม่ได้เหรอ
ทำมันตรงๆสิจ๊ะ ได้ปะเนี่ย
ได้
หาไกลสุดแล้ว
เสียงดังไปว่ะ
นั่นน่ะสิ
เสร็จแล้ว
อันต่อไปเลยครับเห็นรูไหมฮะ
ใช่ไหม
นี่ไงตุ๊บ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 เลย
ตุ๊บ
จบให้แล้ว
หมุนอีกเหรอ
ไม่ใช่นี่ไงเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ
เอามา ใส่เอง
ก็ใส่สิครับ เหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆแบบเพื่อความแข็งแรงนะฮะ
จน โอ้ยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วล่ะครับ
แต่ก็อยากทำ
อ้าว ต้องฝึกกล้ามแขนนะฮะ ทำบ่อยๆก็ชินนะจ๊ะ
ไม่ชินหรอก
ฮึบฮึบฮึบ อันต่อไป
ไม่ชินแล้วโอ้ย
นะฮะ จริงไม่ดีเลยฮะมีหัวน็อตโผล่นี่แต่นี่ไม่ไหวนะครับไม่ไหวแล้ว เร่งมือหน่อยนะครับ
มือหน่อยก็ซ่อมมาได้
ฟึบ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  ฟึบฟึบฟึบ
ขนาดนี้ก็เสร็จแล้ว
<laughs> ขอทำไมนะครับนี่ฮะ
โอ้ย
ต่อให้สองเลยให้แดงคนเดียวเนี่ยจะสามอันเนี่ย
เหลือขอทำ โอ้ my god
โอ้ my god
แค่เดียวก็จะไม่ไหวแล้ว
เอาละครับตอนนี้ฮะเราก็ใส่น็อตเรียบร้อยนะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่ง นั่นแหละฮะ ก็พร้อมที่จะใช้งานนะฮะตอนนี้แต่ว่ามันก็นั่นแหละฮะอย่างที่เห็นฮะมัน ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดหรอกนะฮะมันแค่เลวร้ายมากกว่าที่คิดเท่านั้นเองนะครับเกิดคิดไว้เยอะเลยนะฮะก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็ พอใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวต่อไปต้องไปทาสีนะเดี๋ยวผมจะไปทาสีด้านในเนี่ยฮะผมจะดูดีขึ้นนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวไปต่อกันเลยทีเดียวเชียวเอาละครับหลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาทาสีกันนะครับโดยสีที่ใช้เนี่ยจะเป็น สีน้ำมันนะครับ สำหรับการงานไม้นี้เราต้องใช้สีน้ำมันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะทาเลยฮะผมจะใช้สีขาวนะฮะเพื่อให้มันดูคลาสสิกนะฮะเอาเลยครับ เริ่มเลยเราจะใช้แรงงานต่างด้าว2คนนี้นะครับ
ต่างดาว
ในการ <laughs> ทาสีนะฮะ เอาด้านข้างก่อนสิจ้า
โอ้ไม่เอาครับ เอาด้านได้ก่อนสิครับฮะ ขนาดนี้มนุษย์
แรงงานกล้ามโตนะฮะมาครับแรงงานต่างด้าวอีกคนหนึ่งมาแล้วฮะ
เอา
เอาด้านข้างนี้เลยจ้าอุ้ยเปื้อนเลยนะครับไม่น่าเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแรงงานต่างด้าวสองคนนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ไม่จ่ายค่าแรงซะเลย
จ่ายมาด้วย
นี่จ้า <laughs> เอาด้านข้างจ้า ระวังมือเปื้อนนะจ๊ะ มือเปื้อนนี่มันสีมันติดตลอดชีวิตนะจ๊ะ ล้างไม่ออกเลย
มาแล้ว
เอาเร็วๆสีของเราเนี่ยนะฮะเวลาทาเนี่ยสมมติงานไม้ใช่ไหมครับ มันจะไม่ติดเลยทีเดียวนะฮะทาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไม้มันจะกลืนสีเข้าไปนะฮะมันจะทำให้สีซีดลงอีกนะครับ ซึ่งถ้าอยากให้ดีให้สีสดใสคุณต้องซื้อสีรองพื้นมาก่อนนะครับ แล้วทา1รอบ2รอบอะไรก็ว่ากันไปนะฮะจะได้สีที่ เข้มข้นนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องนั้นเพราะว่าจะทำให้มันแบบให้มันซีดๆหน่อยเพราะว่าแบบให้เหมือนเก่าๆฮะออกแนววินเทจนะครับ อ๋อมันจะได้ดูอาร์ตนะครับแผนการนั่นแหละฮะ
อาร์ตนะครับ
หลังจากทาไปแล้วรอบนึงฮะตรงขอบเนี่ยจะเห็นว่า มันยังเป็นสีนี้อยู่นะเพราะว่าสี ไม้มันดูดสีไปเลยหายหมดเลยนะฮะ เลยมาทาซ้ำนิดนึงนะครับด้านในอย่างเงี้ยฮะต้องทาหลายๆรอบนะมันถึงจะขึ้นนะครับ จริงๆผมจะไม่ทาสีนี้หรอกนะครับผมจะทาสีอื่นเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้ ทานี้ไว้รองพื้นก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราจะมาจบเรื่องนี้กันนะโดยการทาสี ให้สวยงามนั่นเองนะครับโดย ผมเนี่ยจะใช้สีนี้เลยฮะ สีน้ำเงิน เข้มไปหน่อยนะผมไปผสมสีฟ้าเข้าไปให้มันออก เป็นสี โอ้ ตอนนี้มัน สวยใช้ได้เลยฮะ เจ๋งๆอ่ะ ดูครับ นะโอ้โหอาร์ตเหมือนกันนะเนี่ยแอบสแต็กอ่ะ <laughs> อยากทาสีนี้เลยก็ได้นะเนี่ยลองดูติ ลองดูหน่อยนะครับ ได้หรือเปล่า มันจะเป็นสีอะไรนะ ลองดู เอามันก็เป็นสีอันนี้เนี่ยนะครับ <laughs> ไม่น่าเลยนะจ๊ะ เอาไงดีนะกับสีนี้เนี่ย เอาน้ำเงินไปหน่อยนะครับ เพิ่มสีขาวไปอีกดีกว่า ตอนนี้นี่ต้องใช้ความเป็นศิลปะเลยนะฮะ ทุกคนนะฮะใครมี ช่วยได้เยอะนะครับ เติมนิดผสมหน่อยนะฮะ บวกนิดสะบัดหน่อยนะครับ <laughs> เป็นแคเดียมเดวิโอซ่า ให้เป็นโทนสี ฟ้าขาวนะครับ เองสีนี้ละกันนะครับดูสวยเหมือนกัน ผมว่าส่วนตัวแล้วผมชอบสีน้ำเงินนะฮะ ผมว่าสีอุ้ยอะไรหล่นลงไปมั้ยล่ะ อันนี้มันน่าจะโอเคนะ แรกอยากได้สีสดใสสดใสแต่ว่า อันนี้ก็ ไม่เลว นะการทาสีเนี่ยแล้วแต่จินตนาการของคนนะครับ บางคนชอบล้างเนื้อชอบล้างยานะครับ นี่ก็ว่ากันไม่ได้นะฮะบางคนอาจจะคิดว่าแบบนั้นสวยแบบนี้สวยนะมันก็แล้วแต่คนใช้นะครับ ผมเนี่ยก็ชอบโทนสีน้ำเงินนะมันดูเย็นๆตาดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะฮะเวลางานทำงานไม้แบบนี้นะฮะ บางทีมันก็เหนื่อยนะครับบางทีมันก็ หมดกำลังใจนะฮะไม่อยากทำ บางทีที่ทาสีมันก็สนุกดีฮะบางทีทำแบบนี้มันก็ เพลินดีฮะ ทำไปทำมาบางทีมันก็สวยขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะ ผมก็หวังว่าเฮ้ยสวยหน่อยเถอะ <laughs> เนี่ยผมใช้โทนสีนี้ละกันนะจ๊ะ ขอเติมน้ำเงินอีกหน่อยนะสวยดีชอบอ่ะ โอเคนะ เข้มๆฟอบเข้าให้หนึ่งที ปั๊บ คนหน่อย โอ้อย่างเข้ม นะ ไม่เข้มเท่าไหร่ พอใช้ได้อยู่ นะครับ หาด้านข้างครับ มันยังไม่เข้มอย่างใจคิดเลยครับ จริง ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย แล้วแต่จินตนาการเลยนะครับว่าอยากใช้แบบไหน อ๋อ ฟอบก็ให้ โอเคฮะผมจะทาเท่านี้ก็พอนะฮะซึ่ง มัน <laughs> ตลกใช่ไหมครับเป็นลายเลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะมันก็แล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะฮะแล้วแต่คนชอบนะฮะอย่างอีกอย่างตรงนี้นะฮะยกอย่างเช่น มุมนี้เห็นไหมครับเนี่ยขอบแบบเนี้ยมันดูไม่เรียบร้อยเลยนะฮะแต่ผมเนี่ยผมชอบนะเพราะว่ามันอาร์ตดีนะฮะแต่แบบเนี้ย มันจะปล่อยไว้แบบนี้นะฮะโอเคนะครับ ก็เกือบเสร็จแล้วแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไม่เสร็จอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวจะมาทำต่อแต่ต้องรอให้สีแห้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาทำอีกอันดีกว่านะครับจังหวะนี้ ทาเข้าไป ใจจริงผมจะเอาโทนสี ห้องครัวได้เป็นสีส้มๆเหลืองๆอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่า สีฟ้ามันเหลือผมมีสีฟ้าอยู่สีน้ำเงินอยู่นะฮะก็เลย เอานี่แหละ ไม่อยากไปซื้อมาใหม่นะฮะ ถ้าเราคิดว่าสวยแล้วเนี่ยนะ มันก็ต้องสวยสิครับถึงแม้คนอื่นจะว่าไม่สวยก็ช่างสิครับ นี่มันของเรานะครับเราใช้เอง ไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ขายใครนะฮะ ไม่ต้องบ่นตัวเอง ถึงมันไม่สวยแต่มันก็เราทำเองไงฮะเห็นงานแบบนี้เนี่ยความจริงมันก็ไม่ได้ว่าอะไรมากหรอกนะฮะแต่ว่า มันเจ๋งตรงที่เราทำเองนี่แหละฮะรู้สึกแบบว่า อ๋อทำเองนะมีคุณค่าทางจิตใจนะครับให้ผมไปซื้อเนี่ยผม ก็ไม่อยากซื้อหรอกนะฮะความจริงจะไปซื้อกล่องก็ได้ง่ายๆ มีเยอะตั้งแยะมีชั้นแบบนั้นสวยๆงามๆนะฮะแต่ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีนั่นแหละ สู้แบบทำเองก่อนรู้สึกแบบอ๋อ รู้สึกแบบเห็นนานๆยิ่งนานไปยิ่งเห็นรู้สึกแบบมันมีคุณค่านะครับ จะทาพื้นแล้วกันนะครับข้างตรงพื้นเนี่ยไม่ได้ทาเลยนะฮะ โอเคนั่นแหละ แค่นั้นแหละ ต่อไปฮะ นี่เลย